กรณีที่เอกชนเนี่ยได้มอบที่ดินของตนเองนะครับซึ่งเป็นที่ดินส่วนบุคคลให้เป็นถนนเป็นทางสาธารณะเข้าออกตลาดซึ่งเป็นตลาดที่พี่น้องประชาชนมาใช้บริการร่วมกันนะครับ สามารถที่จะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือไม่ ครับคุณผู้ชมในเรื่องนี้นะครับคณะกรรมการวินิจฉัย ปัญหาเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับเขาได้มีการ ปรึกษาหารือกันนะครับในครั้งที่ 1/2567 แล้วเขาได้วินิจฉัยในประเด็นนี้ดังนี้นะครับ ในกรณีที่ การยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินตามมาตรา 8 วงเล็บ 8 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 เนี่ยกรณีที่ถนนส่วนบุคคลสำหรับเข้าออกตลาดเนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษีหรือไม่โดยสรุปสั้นๆก่อนนะครับก็คือสามารถที่จะได้รับการยกเว้นภาษี แต่ว่าในข้อกฎหมายเขากำหนด ไว้อย่างไรนะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรจึงจะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกรณีถนนสาธารณะที่เป็นที่ดินส่วนบุคคลที่เรามอบให้เขาใช้สาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับในกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในมาตรา 8 วงเล็บ 8 ในพรบภาษีที่ดิน ประกอบกับประกาศกระทรวงการคลังเรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาทรัพย์สินของเอกชนเฉพาะส่วนนะครับเป็นที่ดินทรัพย์สินเฉพาะส่วนที่ได้ยินยอมให้ทางราชการจัดให้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ กำหนดให้ทรัพย์สินของเอกชนเฉพาะส่วนที่ได้ยินยอมให้ทางราชการจัดให้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ย ได้รับการยกเว้นนะครับ ในเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยที่ทรัพย์สินดังกล่าวนั้นจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ประชาชนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยท้องถิ่นและเจ้าของทรัพย์สินหรือส่วนราชการจะต้องร่วมกันจัดทำข้อตกลงให้ใช้ทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ นะครับทำข้อตกลงร่วมกันเป็นหนังสือและก็ลงลายมือชื่อ โดยจะต้องตกลงยินยอมให้ท้องถิ่นหรือส่วนราชการอื่นจัดให้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ตลอดทั้งปีภาษีเลยนะครับ โดยที่ไม่มีค่าตอบแทนหรือประโยชน์ตอบแทนอื่น และก็ให้ท้องถิ่นติดประกาศความยินยอมให้ใช้ทรัพย์สินเพื่อสาธารณประโยชน์ณที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และในที่ซึ่งทรัพย์สินที่ได้ยินยอมให้ทางราชการจัดให้ใช้เพื่อประโยชน์ดังนั้น ตรงนี้นะครับ กรณีที่เขาพิจารณากันเนี่ยกรณีที่ หากบริษัท นะครับหากบริษัทตั้งหัวแปซิฟิกจำกัด ประสงค์ที่จะยินยอมให้เทศบาล นครสุราษฎร์ธานีนำที่ดินของบริษัทเนี่ยไปจัดให้ใช้เพื่อประโยชน์ที่ดินดังกล่าวจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ประชาชนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ และก็บริษัท และเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจะต้องร่วมกันจัดทำข้อตกลงยินยอมให้ใช้ทรัพย์สินเพื่อสาธารณประโยชน์เป็นหนังสือลงลายมือชื่อ และก็ตกลงยินยอมให้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจัดให้ใช้เพื่อประโยชน์ เพื่อสาธารณประโยชน์ตลอดทั้งปีภาษีโดยไม่มีค่าตอบแทนหรือประโยชน์ตอบแทนอื่น และเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจะต้องติดประกาศความยินยอมให้ใช้ทรัพย์สิน เพื่อสาธารณประโยชน์ณที่ทำการของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี และในที่ดินดังกล่าวด้วย ที่ดินดังกล่าวจะเข้าข่ายที่ดินดังกล่าวจึงจะเข้าข่ายได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินตามมาตรา 8 วงเล็บ 8 นะครับ ประกอบกับ ประกาศ สาธารณประโยชน์ ทั้งนี้ไม่ว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยจะได้มีการจดทะเบียนจำนองเอาไว้กับบุคคลอื่นหรือไม่ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น ก็สามารถที่จะได้รับการยกเว้นภาษีได้นะครับแต่ว่าจะต้องดำเนินการ มีการจัดทำ ข้อตกลง ยินยอมร่วมกันระหว่าง เจ้าของทรัพย์สิน และก็เทศบาลนะครับที่จะ ให้มีการใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะและให้ใช้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับจะต้องไม่มีค่าตอบแทนหรือประโยชน์อื่นใด ก็จะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวนั่นเองนะครับ